titaree xiaowang789 สวัสดีค่ะ เมื่อเร็วๆนี้เวยปอได้เป็นเจ้าภาพจัดพิธีภาพ และเสียงเวยปอ and Twilight Ceremony บนพรมแดงเต็มไปด้วยดวงดาว รวมถึงเซียวจ้าน เจ้าลี่อิง อินเทา หยางอิง จางรั่วอิน จินเฉิน เหมาเสี่ยวถง จางเจียนอาย กวนเสี่ยวถง จางเมิ่ง เฉินเฟยอี หวังเหอตี้ ฐานเจียนซื่อ เจ้าลู่ซื่อ เฉินจือหยวนและศิลปินคนอื่นๆ เข้าร่วมงานพรมแดง ในหมู่พวกเขา คนที่โด่งดังและสะดุดตามากที่สุดบนอินเทอร์เน็ตก็คือ เซียวจ้าน ในฐานะดาราชั้นนำ เซียวจ้านได้ดึงดูดความสนใจ ไม่ว่าเขาจะไปที่ไหน และทันทีที่เซียวจ้านสวมชุดสูทสีกุหลาบออกมา บรรยากาศของเวยปอ Vision Conference ก็ลุกโชนเต็มที่ เนื่องจากคุณจางสิงจวิน ซึ่งเป็นช่างแต่งหน้าและทำผมของเซียวจ้าน ถูกพูดถึงในรายการยอดนิยม บรรยากาศของความคาดหวังต่อการปรากฏตัวของเซียวจ้าน ในงานนี้จึงเพิ่มขึ้นอย่างเต็มเปี่ยม ไม่ว่าเขาจะมาหรือไม่ ลักษณะที่ปรากฏและคำถามมากมาย จะถูกคลี่คลายไปในที่สุด สิ่งที่แน่นอนที่สุดก็คือ ตราบใดที่เขามา บรรยากาศจะลุกโชนอย่างแน่นอนค่ะ แน่นอนว่าเซียวจ้านสตูดิโอได้ประกาศอย่างเป็นทางการหลังจากพิธีการใหญ่ ได้เริ่มขึ้น คุณจางสิงจิน ได้ทำตามความคาดหวังจริงๆ ในไม่ช้าหัวข้อของภาพวาดของเซียวจ้าน Vision Conference Studio ก็อยู่ในรายชื่อยอดนิยม หลังจากที่แฟนๆรอคอยอย่างใจจดใจจ่อ เซียวจ้านก็ปรากฏตัวในชุดสูทสีแดงกุหลาบ สไตล์ชุดสูทของเซียวจ้านเป็นที่ชื่นชอบของแฟนๆมาโดยตลอด นี่เป็นครั้งแรกที่เซียวจ้านสวมชุดสูทสีนี้ ด้วยเสื้อเชิ้ตสีฟ้าอ่อนด้านใน และกางเกงขายาวสีดำ เซียวจ้านดูเฉียบคมและหล่อเหลามาก แฟนๆไม่เคยคิดเลยว่าเขาจะสวมชุดสูทสีนี้ ที่สะดุดตามากเป็นพิเศษเดินบนพรมแดง แม้ว่าสีจะควบคุมยากมาก แต่เซียวจ้านมีความโดดเด่น และมีลักษณะเฉพาะของนักออกแบบ ดังนั้นเขาจึงสามารถใส่เสื้อผ้าได้ดีมากๆอีกด้วย ส่วนหนึ่งเป็นเพราะรูปร่างหน้าตาของเขา ที่สามารถเข้าได้ดีกับเสื้อผ้าในสไตล์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแนวสมัยใหม่ หรือแนวเครื่องแต่งกายโบราณ เมื่อเขาสวมใส่จะทำให้เขาดูโดดเด่นเป็นพิเศษอีกด้วย ท้ายที่สุดแล้ว รูปร่างหน้าตาของเขาก็ถือได้ว่า สุดยอดมากๆ และเขาก็ใส่อะไรก็ได้ เสื้อผ้าของดาราชายคนอื่นๆ ส่วนใหญ่เป็นสีดำและสีเทา ซึ่งเป็นสีที่ค่อนข้างเป็นทางการ และเป็นมาตรฐานทั่วไป นอกจากเซียวจ้านจะสวมเสื้อและสีที่สะดุดตาแล้ว ความหล่อเหลาของเขานั้น ให้ความรู้สึกเป็นธรรมชาติและเรียบง่าย เช่นเดียวกับตอนที่เขาเดินบนพรมแดง เมื่อเขาทักทายกล้อง และถ่ายรูปเป็นครั้งแรก เขายังคงพยายามไม่ยิ้ม และโพสท่าอยู่ตรงนั้น เมื่อเซียวจ้านเขียนชื่อของเขาบนพื้นหลังลายเซ็น เขารู้สึกได้ถึงจังหวะของแสงไฟฉาย ที่ส่องผ่านหน้าจอ หลังการสัมภาษณ์ เขากำลังจะเดินออกจากพรมแดง และพร้อมที่จะออกไป เซียวจ้านถูกขอให้หยุดเพื่อถ่ายรูปอีกครั้ง และเซียวจ้านก็อดไม่ได้ที่จะขำทำให้เขาหัวเราะได้สำเร็จ รอยยิ้มของเซียวจ้านนั้นสวยงามมากเป็นพิเศษ ชาวเน็ตมักจะเรียกเขาว่า Healing Department Top Class หรือแผนกบำบัดชั้นยอด เมื่อเขายิ้ม ผู้คนอดไม่ได้ที่จะรู้สึกถึงความหวานละมุน เมื่อเห็นรอยยิ้มของเขา และพวกเขาก็อดไม่ได้ที่จะหัวเราะตามไปด้วย หลายคนรู้สึกได้ว่า พวกเขากำลังได้รับการเยียวยา เซียวจ้านเข้าร่วมงานน้อยลงในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา เขาหมกมุ่นอยู่กับการถ่ายทำและการแสดงละครเวที พรมแดงนี้ยังเป็นพรมแดงแรกของเขาในปีนี้อีกด้วย พรมแดงสุดท้ายที่เขาเดินก็คือ งานแสดงโคมไฟเมื่อปีที่แล้ว ดังนั้นการถ่ายทอดสดในครั้งนี้ ทุกคนต่างตั้งหน้าตั้งตารอเขาบนเวทีพรมแดง และเรายังหวังว่าเซียวจ้านจะออกมาอีกครั้งในงานปาร์ตี้ส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ หรืองานเทศกาลฤดูใบไม้ผลิ เนื่องจากการป้องกันและการควบคุมโรคระบาดในครั้งนี้ มีดาราสาวและสตรีมเมอร์ชั้นนำจำนวนมาก ที่ไม่ได้เข้าร่วม เช่น หลี่อี้ชุน หลี่ปิงปิง หวงเสี่ยวหมิง เล่ยเจียอิน หลิวอี้เฟย หยางมี่ หยางจือ หยางหยาง ลู่หาน จางอี้ชิง หลี่เชียน เหรินเจียหลุน หวังอี้ป๋อและศิลปินคนอื่นๆอีกมากมาย ศิลปินชั้นนำที่มาร่วมงานในครั้งนี้ดูเหมือนว่าจะเป็น เสี่ยวจ้าน เจ้าลี่อิง หยางอิง การเข้าร่วมงานอีเวนท์ที่หาได้ยากของเสี่ยวจ้าน และรูปร่างหน้าตาที่หล่อเหลา ซึ่งได้ดึงดูดใจแฟนๆมากมาย ดังนั้นไม่เพียงแต่เวยป๋อจะได้รับการค้นหาที่ร้อนแรง อย่างต่อเนื่องเท่านั้น แม้ว่าเสี่ยวจ้านจะเดินบนพรมแดงเป็นเวลา 3 นาที และเขาก็อยู่ในอันดับต้นๆของเทรนด์โลก ขึ้นเป็นอันดับ 6 และเพิ่มขึ้นเป็นอันดับ 5 ในเวลาเพียงไม่กี่นาที แน่นอนว่าอิทธิพลของเสี่ยวจ้านนั้นไม่มีใครเทียบได้ ทั้งในประเทศและต่างประเทศ โดยส่วนใหญ่แล้ว การดึงดูดตลาดขนาดใหญ่ประเภทนี้ มักจะเกิดจากศิลปินเช่น จางอี้ชิง และหวังเจียเอ๋อที่เปิดตัวหรือมีธุรกิจภายนอกประเทศ ด้วยเฉินชิงลิ่งทำให้เสี่ยวจ้านได้เคยมาประเทศไทยหนึ่งครั้ง และกำลังพัฒนาความบันเทิงในประเทศ ซึ่งหาได้ยากมากที่ยอดการเข้าชมในต่างประเทศ จะสูงมากขนาดนี้ ในช่วงเวลาพิเศษ เป็นเรื่องยากมากสำหรับศิลปินที่จะเข้าร่วมงาน โดยเฉพาะเสี่ยวจ้าน และการถ่ายทำภาพยนตร์เรื่อง Sunshine with Me ของเขา การเข้าร่วมพิธีอันยิ่งใหญ่นี้ อาจกล่าวได้ว่าเป็นการข้ามภูเขาและทะเล นี่คือความคิดเห็นที่อบอุ่นใจที่สุดของเสี่ยวจ้าน ที่มีต่อแฟนๆ เสี่ยวจ้านต้องตระหนักดีว่า แฟนๆ คิดถึงเขามากแค่ไหน นั่นเป็นเหตุผลที่เขาสามารถเอาชนะความยากลำบาก ทั้งหมดเพื่อเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวได้ พี่ปันยังหวังว่าจะได้เห็นการแสดงของเสี่ยวจ้านในเวทีต่อไป นั่นจะต้องเป็นสิ่งที่มีความสุขที่สุดสำหรับแฟนๆ อย่างไรก็ตาม พี่ปันก็ต้องขอแสดงความยินดีกับเซียวจ้านที่ได้รับรางวัล นักแสดงที่แสดงออกถึงอารมณ์ประจำปีของเวยปอด้วยนะคะ คำพูดตอบรับของเขานั้นจริงใจ และอ่อนน้อมถ่อมตนมาก เขากล่าวว่า ขอบคุณสำหรับเกียรติที่ซีน่าเวยปอมอบให้กับผม และขอขอบคุณทีมงานทุกคน ทั้งเบื้องหน้าและเบื้องหลัง stage ความรักของคุณมีความหมายกับผมมาก เพื่อเป็นการยืนยันและมุ่งมั่นที่จะนำผลงานที่มากขึ้น และดีขึ้นในอนาคต เมื่อพูดถึงแผนสำหรับ stage ต่อไป เขากล่าวว่า ทุกคนสามารถตั้งตารอได้ ชาวเน็ตหลายคนกล่าวว่า ฟังคำพูดของเซียวจ้านและสบายใจมาก และเขาก็มีอะไรมากมายที่จะพูด เขาเต็มไปด้วยพลังบนเวที แต่น่ารักและมึนงงเล็กน้อย เมื่ออยู่นอกเวที แต่เขาก็น่ารักและมึนงงเล็กน้อย เมื่อเขาอยู่นอกเวที ในการประชุมเวยปอ Vision Conference ที่เพิ่งปิดฉากไป เซียวจ้านถูกถามว่ากีฬาโปรดของเขาคืออะไร เซียวจ้านคิดอยู่ครู่หนึ่ง แล้วตอบว่าไปเล่นเทนนิสกันเถอะ เขายังบอกด้วยว่าการออกกำลังกายที่เหมาะสม สามารถคลายความเครียดได้ ดังนั้นผมจึงขอแนะนำให้กับทุกคน และแท็กเซียวจ้านบอกว่ากีฬาโปรดของเขาก็คือ การเล่นเทนนิส ได้กลายเป็นคำค้นหาที่ร้อนแรง และชาวเน็ตหลายคนก็พูดว่า ดูเหมือนว่าฉันจะต้องหาไม้เทนนิสแล้วล่ะ เทนนิสหรอไปเรียนสิ ชาวเน็ตบางคนขมวดคิ้ว เมื่อเห็นคำว่ากีฬา และบอกว่าโดนลูกเทนนิสตีก็เจ็บเหมือนกันนะ กล่าวโดยย่อก็คือ มีกระแสความร้อนแรงของเทนนิสเข้ามาจำนวนมาก และฉากนี้ยังดึงดูดความสนใจจากบล็อกเกอร์อย่างเป็นทางการบางคน บล็อกเกอร์อย่างเป็นทางการชื่อ China Open ได้ส่งคำเชิญถึงเซียวจ้านว่า ฉันได้ยินมาว่ากีฬาโปรดของเซียวจ้านก็คือ เทนนิส อาจงขอเชิญเซียวจ้านมาเล่นที่ National Tennis Center อย่างจริงใจ พร้อมด้วยการโพสต์รูปภาพของเซียวจ้านที่กำลังเล่นเทนนิส เมื่อคลิกที่หน้าแรกกลายเป็นบัญชีเวยปออย่างเป็นทางการของ China Tennis Open ข้อมูลส่วนตัวที่ชี้ให้เห็นอย่างชัดเจนว่า China Open เป็นงานเทนนิสครบวงจร ระดับสูงสุดในเอเชีย ได้ส่งคำเชิญของบล็อกเกอร์อย่างเป็นทางการ นั้นน่าตื่นเต้นอย่างมากค่ะ แม้ว่าเซียวจ้านจะไม่ใช่นักเทนนิสมืออาชีพ แต่เขาก็ใช้สิ่งนี้เป็นงานอดิเรก เพื่อผ่อนคลายและปลดปล่อยความเครียด แต่เขาก็มีแฟนๆจำนวนมาก และอิทธิพลของเครือข่ายของเขานั้นยอดเยี่ยมมากๆอีกด้วย ดังนั้นการเชื่อมโยงที่มีมนต์ขลังนี้ทำให้ผู้คนตั้งตารอการพัฒนาครั้งต่อไปของพวกเขา และรอคอยการเล่นเทนนิสของเซียวจ้าน ที่ไดมอนด์คอร์ตของศูนย์เทนนิสแห่งชาติ และในวันนี้พี่ปันก็ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชม ขอบคุณมากค่ะ